เนียน
ไม่ใช่ไม่ใช่สแกน
นี่ก็อยู่ด้วยกันตลอด
นี่ก็อยู่ด้วยกันตลอดนี่อยู่สามคนตลอดครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา HeHaaTV นะคะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะเราก็มาเล่นเกม AmonG Us นะคะ ก็เราจะมาดูดีกว่าว่าในช่องทางนี้นะคะว่าใครโกหกเก่งที่สุด
มันก็มีอยู่แล้วนะคะ
พร้อมยังทุกคนพร้อมยัง
พูดมาก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเกมกันเลยดีกว่าใครเป็นคนกด
ซื่อสัตย์นะซื่อสัตย์นะ
หลบ
ฆาตกรมีสองคน
ตอนในเกมห้ามพูดเลยนะ
พูดได้แค่ตอนโหวตนะครับ
เป็นคนซื่อสัตย์ครับ
ลดเสียงลดเสียงลดเสียง
ลดเสียง
ลดเสียงลดเสียงด้วย
ลดเสียงด้วย
เป็นคนครับซื่อสัตย์
ไม่ต้องกลัว
ตาย
ไม่ทำไมเห็นคนวะ
อะไร
ใช่
ตกใจหมด
อย่าพูดนะห้ามพูดนะ
พูดความรู้สึกได้ครับความรู้สึกได้ เดี๋ยวมันจะเงียบเกินไป
รู้สึกอยากทำ quest ให้เร็วๆแล้วรีบๆจบ
จริงจังมากจริงจังมาก
บ้านทำอะไรไม่ห้ามพูดดีกว่า
คนตัดไฟมีคนตัดไฟ
คนตัดไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวผมแก้เองคุณ
เขาก็บอกห้ามพูด
แก้อะไรแก้อะไร
อ่ะเอาเลยเจอศพ
อยู่ตรงไหน
นี่ไหน
ไอ้ตรงยิงดาว
พี่อยู่แอดมินกับใครไม่รู้สองคน
กำลังจะไปทำ quest อ่ะเดินเจอศพ
เจมอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ทำไฟฟ้า
อ๋อ
เหรอ
เออ
ตอนแรกตอนเปิดมาก็จะไปตรงนั้นแหละแต่เดินไปข้างล่างก่อน
สี
ใครสีขาวอ่ะ
พี่ว่าใช่ป่ะ
ยังไงไม่
อยู่
สีขาว
สีขาว
ขาวใคร
พี่เดี๋ยวนะเมื่อกี้
อะไร
เห็นตัวไหนแปลกๆบ้างเห็นตัวไหนแปลกๆบ้าง
แปลกๆเหรอไม่ได้สังเกตนะเพราะว่าตอนเริ่มมาก็วิ่งไป
แล้วใครสีดำเขาชื่ออะไร
เราอยู่แอดมินอ่ะสองคนเราเดินตามพี่ทิวตลอดเลย
บ้านสีอะไร
สีดำสีดำ
อ๋อ
เออไอ้บ้านอยู่
แล้วใครมันไป
แล้วไม่ใช่พี่ทิวด้วยเพราะว่าเราโดนอยู่กับพี่ทิว
ตอนนี้ สามห้า
งั้นกด skip ไปก่อนนะ
สีแดงคือใครอ่ะ
เจอน้องไก่ครับ
อะไรวะดูเขาปั่น
ล่างอันล่าง
ศพไรญาตินี่
ใครศพไร้ญาตินี่ใคร
ใครคือศพไร้ญาติที่ตาย
ใครคือสีแดง
ใครคือสีแดง
เจมส์พันธ์ไงอ๋อก็ว่าเงียบ
โอเคพี่ขอโทษ
ก็คนตายพูดไม่ได้เนาะ
ใช่
สีน้ำตาลกับสีเขียวเลย
เดี๋ยวนะ
แต่เจอสีเหลืองอยู่อ่ะสีเหลืองกำลัง
เนี่ยตายใช่ไหมถ้าฉันจำไม่ผิดนะ
ไปสีเหลือง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่เห็นบอลอยู่คนเดียว
ไอ้บอลมันแก้ไฟมันเพิ่งเดินออกไป
เจอศพตรงไหน
เจอศพ
มันมีสองสีมันวิ่งตามมา
คือตอนแรกพี่อยู่กับปั้นด้วยอยู่กับปั้นตรง
เอาง่ายนะใครวิ่งตามสีเหลือง
ไม่ใช่
ตอนแรกวิ่งลงแค่เดียวกำลังจะไปปุ๊บไอ้สองเนี่ยมันวิ่งตามมาใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็วิ่งขึ้นแล้วคราวนี้มันมีคนวิ่งตามเลยแต่มันก็วิ่งตามอยู่ได้คราวนี้พอแรกไปเสร็จตายสองศพแป๊บนึงนะ
แรกสีขาว
ใครสิงแต่ตอนแรกแล้ว
สีขาวเดินตาม
สีดำนี่ใครพี่ปันใช่ไหม
พี่เดินตามแบบจากห้องพยาบาลลงมายังห้อง
ตอนแรกพี่
เตรียมนะ
โคตรปั่นอะอะไรวะ
เอานะ ลองนะลองนะ
อยู่ดีก็มาปั่นอะไรวะ เอาอันเฉยเลย
วิญญาณอาฆาตแค้น
ไอ้ใช่เนี่ย
เรียบร้อย
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่ว่าแล้วสีขาวมันเดินตรงเดินตามก็เลย
รีบเดินหนี
วิญญาณอาฆาตแค้นถ้ามันตายตาต่อไปสีดำเลยนะ
แก๊งวิญญาณ
โอเวสี
วิญญาณโกรธแค้น
ตามไปเป็นวิญญาณที่ตาม
วิญญาณเครียดแค้นมากเลยพี่ตามอยู่คนคนเดียว
เร็วจริงๆมันเร็ว
ฮักกันแม่ฮักทำแม่ฮักทำแม่
ตายหรือยัง
ก็ตามอยู่เนี่ย
โอเค
ไม่แล้วพวกมึงตายแล้วมึงไม่ไปทำ quest กันเหรอ
ทำสิ
ช้า
ซีนตอนเราทำ quest เนี่ย
ไม่
quest มันต้องสแกนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สแกนไอ้ตรงนี้ตรงหน้าจอ60 วิ
วิญญาณ
เราตรงนี้แหละ
ฆาตกรต้องใจเย็นขนาดไหนไม่ได้จะฆ่าได้หมด
จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
ทำไมซีนทำตรงนี้นานๆนะ
แล้วนี่ทำ
ก็มันต้องรอ
มันหายไปไหนคนหนึ่งวะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
รับพี่
เฮ้ยเสียงภู
เฮ้ยชิบหายละ
อืม
หัวใจตกอยู่ตะตุ่ม
ใช่เรื่องภารกิจอ่ะ
มึงขับอะไรทิว มีพิรุธสุดแล้วนะมึงอะ
ของฆาตกรจะฆ่าอยู่
เออถ้าฆาตกรฆ่าได้นะเก่งมาก
โคตรเทพอ่ะ
จริง
โอ้ย
ซีนทำอะไร
ซิงหงิดแล้วซิงไอ้หลอกสิพี่มันก็มันไม่เสร็จสักที
ไอ้หลอดยาใช่ไหม
แล้ว
รอดิรอดิ
ไม่ใคร
อะไรมึงต้องทำเหรอมึงกดผิด
ไม่ได้กดผิดคือกดประมาณ3 รอบ
เดี๋ยวไม่
แล้วทำไมมึงไม่ด่า
ไม่รู้
ชนะแล้ว
ไม่ทำอะว่าแล้วสีดำรู้แล้วแหละ
กดผิด
สรุป
สรุปว่า
สีขาวกับสีดำเป็นฆาตกรสีขาวคือ
สีเหลืองสีเหลืองใช่ไหมตกลงใครตามสีเหลือง
นี่พี่
มันมีสองคนอะ
สีเหลืองตามบอล
ไม่ที่โดนโหวตนี่แม่งแบบไม่ได้โดนโหวตเรื่องแบบมันเห็นนะแม่งมั่ว แม่งโหวตมั่ว
นี่ดิ
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มตาต่อไปเลยดีกว่านะคะ
ปรับไม่ได้อ่ะ
ให้รอกันเลยนะ
ผมอยู่กับพี่ปั้นตลอดเลย
อยู่กับสีขาววะหรือก็ใครเนี่ย
ไม่
คนเดียว
สองสามคนเมื่อกี้ยืนด้วยกันตลอด
อันนี้ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
อันนี้คือห้องอะไรบ้างกูยังไม่รู้เป็นคนประกาศไม่เคยเล่นเลย
เดินตอนอยู่ในท่ออยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวผมนับให้
เฮ้ยพี่ปั้นอยู่นี่ท่อ
ไม่ไอ้ท่อแก๊สอ่ะโอ้คุณเดินผมตลอดกูจะไต่ผมเหรอ
โอ้โหแดง
ไอซีนฆ่าซีนก่อนปะเนี่ยไม่อยู่ตรงห้องโหวต
ไม่น่าใช่หรอ
เนียนไม่ใช่สแกน
นี่ก็อยู่ด้วยกันตลอด
นี่ก็อยู่ด้วยกันตลอดนี่อยู่สามคนตลอดครับ
เฮ้ยลองเชื่ออะไรกันได้ปะ
เนี่ย skip
คือถ้าตายก็รู้อ่ะบอกแค่นี้
มึงเก่งนะถ้ามึงฆ่ากูกลัว
กล้าอะไรก็เก่ง
ก็นั่นแหละสองตัวนั้น
ไม่กันเลยแล้วสองคนนั้นที่เหลือ
ก็รู้อยู่หาหลักฐานก่อนหาหลักฐานก่อน
เดินกันเป็นแคว้น เก่ง
อยู่โคตรเยอะ
ไหนวะ
เดินไม่ได้ติด ติด
เอ้า
เราอยู่ตรงนี้กันเจ๊เราไปกันดีกว่า
โอ้โห โคตรจะไม่เนียนเลย สีแดง ฆ่าเสร็จเดินมาหาเลยโคตรจะไม่เนียนเลย
ใครว่าสีแดงไอทิวเหรอ
ใครสีแดง
ใครสีแดง
ไอซี
ไอทิวไอทิว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สีฟ้า
ใครอ่ะ
คุณปั้น
ไอ้บ้า
ไอซี
อ้าว
ไอซี
ไอซีสีแดง
สีชมพู
ปอมสีฟ้า
อ้าวแล้วใครสีแดง
เอ้าเจมเหรอเจมสีแดง
ตายแล้ว
สีฟ้า
แอมโก
ตัวนี้
สีฟ้า
ไอซีสีแดง
สีฟ้าไอที
สีน้ำเงินกู
ไอทีไอซีสีฟ้า
รู้เรื่อง
สีแดงใช่สีแดง
แค่เรารู้ว่าสีแดงมันก็โหวต
ใช่
ไม่โหวตครับผมไม่โหวต
มาขนาดนี้หมดตัวเองหมดตัวเองเลยหมดตัวเองหมดตัวเองไปเลย
สู้ๆนะทิว
ตาสองตา
สู้ๆนะทิว ยายก็ฆ่าสี
มีพยานมีไฟ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
สีน้ำตาล สีน้ำตาลเลย
หลอม
ออกจากตรงนั้นมาคนเดียวอ่ะ ไปกับสีฟ้า ไปกับสีฟ้าเลย
ก็ไม่ได้เนียนเท่าไหร่เลยนะ
อะไรวะ โอ้ทุกคน
เดินออกมาคนเดียวด้วยรู้เลย
ทุกคนโกหกอ่ะ
แบบตอนนี้ไอซีนทำไมมันเก่งจังวะตายเนี่ย สองคนแล้ว
นี่
ทำแอสไปอยู่ทีมเรา
น่าจะฆ่ามึงคนแรกนะ
เอาแอสมาร์ท
ใครไม่รู้หรอก
มันโชคดีเฉยๆอ่ะมันเนี่ยมันอยู่เกมวิ่งตามจะทำ quest ก็วิ่งอยู่ได้ก็ว่าแล้วแหละจะโดนแล้ว
แก สีฟ้าแล้วกัน
ก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่น Among Us ของพวกเรานะคะ ก็นั่นแหละเกมแรกก็
ธรรมดาเนาะเนาะ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
แม่งที่ตายเพราะโหวตมั่วด้วย ที่ตายเพราะโหวตมั่วด้วยเกมสองมันโอ้โถแล้วก็โถ
ใช่ไหมง่าย
ก็คือถ้าเกิดไม่ตัดสินใจข้ามมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือเราอาจจะเป็นคนชนะใช่ไหมสี่
ไม่
อ่อนให้อ่อนให้
แล้วฆาตกรอยู่ด้านล่างนะ ถ้าแบบมีคนขี้โกงแอบมองคือสองคนเนี้ยไปแล้ว
ตัดภาพไปอ่ะเฮ้ยเราเดี๋ยวเราเดินด้วยกันนะพี่ เดินด้วยกันสี่คนเหมือนเดิมพี่เรียบร้อย
เมื่อกี้ได้แล้วนะเพราะว่าคนสามอยู่สามคนใช่ไหมคนหนึ่งแยกถ้าคนหนึ่งตายก็จบละ
ใช่แล้วรอพี่คนแรกเลยเปิดประตูประเรียบร้อยเลย
ก็จบแล้วนะคะกับการเล่น Among Us ของพวกเรานะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ถ้าชอบให้เล่นแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าจะให้เราเล่นเกมอะไรอ่ะ
ไม่เล่นแค่พวกเราก็ได้